หลายศตวรรษที่ผ่านมา มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการหายตัวไปอย่างแปลกประหลาดทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือเรือและแม้แต่เครื่องบินมันหายวับไปในอากาศอย่างไร้ร่องรอยในค่ำคืนที่มืดมน แต่บางคนกลับมองว่า สภาพอากาศเลวร้ายอย่างสุดขั้วนั้นอาจเป็นหนึ่งในสาเหตุของเหตุการณ์เหล่านี้ แต่เรานั้นก็ไม่สามารถตัดทิ้งความเป็นไปได้ ที่อาจเป็นฝีมือของพลังเหนือธรรมชาติอย่างเช่นมนุษย์ต่างดาว แนวคิดการลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาวนั้น เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าสนใจและน่าสะพรึงกลัวที่สุดบนโลก โดยมีสถานที่หลายแห่งที่เล่าขานตำนานแบบนี้ อย่างเช่นสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอันโด่งดังที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องราวอันสยองขวัญมาเนิ่นนาน ไม่ว่าจะเป็นการที่เรือหายไปอย่างไร้ร่องรอยหรือเครื่องบินที่หลุดจากจอเรดาร์ นอกจากนี้ยังมีสามเหลี่ยมอลาสก้าที่มีชื่อเสียงในด้านการหายตัวไปอย่างแปลกประหลาดมากมายเช่นกัน โดยมีผู้คนราว 16,000 คนที่สูญหายไปในสถานที่แห่งนี้อีกด้วย และในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมายังมีสถานที่อีกแห่งที่มีพื้นที่ใหญ่กว่าสามเหลี่ยมอลาสก้า และมีรายงานการสูญหายมากกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาด้วยซ้ำ และในวันนี้ เราจะเจาะลึกสามเหลี่ยมที่น่าขนลุกอีกแห่งในมหาสมุทรแปซิฟิกที่รู้จักกันในชื่อสามเหลี่ยมมังกร ชื่อเสียงที่น่าขนลุกของสามเหลี่ยมนี้ทำให้เราสงสัยว่ามีอะไรมากกว่าธรรมชาติหรือไม่ หรือบางทีอาจเป็นฐานทัพลับของมนุษย์ต่างดาว ณ ชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีพรมแดนติดกับเกาะกวมและประเทศไต้หวัน บริเวณน่านน้ำลึกของมหาสมุทรแปซิฟิกนี้ มีสามเหลี่ยมญี่ปุ่นอันลึกลับหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสามเหลี่ยมมังกร โดยเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่อาจอธิบายได้ ทำให้ทั้งผู้เชี่ยวชาญและคนในท้องถิ่นนั้นต่างสับสน ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงประหลาดประกอบกับเรือและเครื่องบินที่สูญหายไปในอากาศ มีผู้เห็นเหตุการณ์มากมายที่เล่าเรื่องราวที่น่าตกใจนี้ ซึ่งเกี่ยวกับวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ การเคลื่อนไหวแปลกๆบนท้องฟ้าและประสบการณ์ประหลาดที่พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้นี้ ทำให้บางคนเชื่อว่า น่านน้ำแห่งนี้อาจเป็นฐานทัพลับที่อยู่ใต้น้ำของชาวต่างดาวก็เป็นได้ ความลึกลับของสามเหลี่ยมมังกรนั้นต้องย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ 18 เมื่อมีการบันทึกการพบปะกับเรือรูปร่างแปลกประหลาดในข้อความและงานศิลปะต่างๆของญี่ปุ่นในยุคนั้น โดยได้กล่าวถึงผู้หญิงลึกลับที่มีลักษณะไม่คุ้นเคยถือกล่องไม้ไว้ในอ้อมอก และมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างจากชาวญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก จากนั้นเธอก็จากไปโดยไม่ทราบแน่ชัดว่าเธอมาจากไหน แต่บางคนมองว่าปรากฏการณ์ลึกลับนี้อาจเป็นเพียงนิทานพื้นบ้านของชาวญี่ปุ่นเท่านั้น แต่จนกระทั่งในปี 1858 เมื่อญี่ปุ่นได้ลงนามสนธิสัญญาแฮร์ริสกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นการตกลงการเปิดพรมแดนของญี่ปุ่นสู่โลกภายนอก จึงทำให้เหล่ากะลาสีเรือจากทั่วโลก เริ่มวาดภาพของเรือประหลาดลำนี้กับปรากฏการณ์ที่พวกเขาเคยพบเห็นมาในการเดินเรือ ซึ่งกะลาสีบางคนให้ความเห็นว่า เรือลำดังกล่าวไม่ได้มีอยู่บนโลกเราอย่างแน่นอน และในช่วงเวลานี้เอง ที่สามเหลี่ยมมังกรก็เริ่มมีชื่อเสียงจากเรื่องราวสยองขวัญของเรือผีที่ถูกพบเห็นโดยบังเอิญในทะเล เรือผีเหล่านี้มักจะถูกค้นพบในสภาพสมบูรณ์แต่กลับถูกทิ้งร้างโดยสิ้นเชิง และบางครั้งก็หายไปต่อหน้าต่อตาผู้ที่พบเห็น และพระเจ้าจอร์จที่ 5 เป็นหนึ่งในหลายคนที่ได้พบเห็นเรือผีดังกล่าวอีกด้วย โดยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 1881 บนเรือรบหลวงบัคแคนเต้ โดยพระองค์ได้พบกับเรือ Flying Dutchman ซึ่งเรือลำนี้เรืองแสงอย่างเจิดจ้าบนผืนน้ำในช่วงเวลาก่อนพระอาทิตย์ขึ้น โดยพบบริเวณพื้นที่ที่ลึกที่สุดของสามเหลี่ยม และต่อมาการพบเห็นเรือผีเหล่านี้ก็เริ่มลดลง แต่กรณีของเรือและเครื่องบินที่หายไปในพื้นที่นั้นยังคงเหมือนเดิม บางคนสงสัยว่าการหายตัวไปอย่างลึกลับเหล่านี้เกิดจากฝีมือมนุษย์ต่างดาว ที่มีฐานทัพลับในส่วนลึกของสามเหลี่ยมมังกรหรือไม่ ต่อมาในศตวรรษที่ 20 การพบเห็น UFO บริเวณสามเหลี่ยมมังกรก็เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก รวมถึงเรื่องราวที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นตามมาอีกมากมาย อย่างเช่นการหายตัวไปอย่างลึกลับของอมีเลีย แอร์ฮาร์ต ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องราวลึกลับของสามเหลี่ยมมังกรที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางทั่วโลก เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 1937 เมื่ออมีเลียกำลังเสร็จสิ้นขั้นตอนสุดท้ายของการเดินทางรอบโลก และเมื่อเธอบินอยู่เหนือเขตสามเหลี่ยมมังกร ก็ไม่มีใครสามารถติดต่อเธอได้เลย มีทฤษฎีมากมายตั้งแต่การตกในทะเลไปจนถึงการติดอยู่บนเกาะห่างไกล แต่การหายตัวไปของเธอยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ และเมื่อวันที่ 18 มีนาคมปี 1960 กัปตันโยชิฮาโร่ ฮานาบะวัย 43 ปีได้รายงานว่า มียานอวกาศรูปทรงรีไม่ทราบชนิดกำลังบินเข้ามาใกล้เครื่องบินของเขาในขณะบินอยู่เหนือสามเหลี่ยมมังกร กัปตันจึงหักเลี้ยวทำมุม 60 องศาด้วยความเร็วประมาณ 500 ไมล์ต่อชั่วโมงเพื่อหลีกเลี่ยงการชนกับยานอวกาศ แต่ยานอวกาศก็หยุดกระทันหันและบินตามเครื่องบินลำนี้ กัปตันจำได้ว่ายานลำดังกล่าวมีความยาวประมาณ 50 ฟุต และมีแสงสีเขียวเรืองแสงอย่างสว่างไสวทั่วลำของยาน และพยานหลายคนก็สังเกตเห็นยานลำดังกล่าวที่ฮานาบะพูดถึงจากพื้นดินเช่นกัน ต่อมาในคืนนั้น มีผู้คนเห็นว่า UFO ลำเดียวกันกำลังมุ่งหน้าไปยังโอซาก้าและมุ่งตรงไปทางสามเหลี่ยมมังกร น่าแปลกที่ในปี 2024 ก็มีการพบเห็น UFO ที่เปล่งแสงสีเขียวในลักษณะเดียวกันในกรุงเตหะรานและเมืองเจนไนในอินเดีย หรือมันอาจเป็นยานลำเดียวกันที่กัปตันฮานาบะพบเห็นก็เป็นได้ จากนั้นในปี 1977 กองลาดตระเวนของสหภาพโซเวียตได้เริ่มโครงการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เพื่อตรวจสอบปรากฏการณ์ UFO ในภูมิภาคแห่งนี้ เมื่อเดินเรือเข้าไปในบริเวณสามเหลี่ยมมังกร เรือรบขนาดใหญ่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการได้รับคำแนะนำที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องสังเกตและคอยระวัง จากนั้นในวันที่ 18 สิงหาคมปี 1980 นักวิทยา UFO ชาวรัสเซียนามว่าวลาดิมีร์อาจาจา ก็อยู่บนเรือลำหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ ขณะที่เรือมุ่งหน้าไปยังโอกินาวาอาจาจารายงานว่า เห็น UFO ประเภทโลหะทรงกระบอกซึ่งค่อยๆลอยขึ้นจากทะเลและพุ่งหายไปในท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว เขายังบอกด้วยว่ายานลำนี้ไม่ได้สร้างขึ้นโดยมนุษย์อย่างแน่นอน และการพบเห็นนี้ยังคงเป็นปริศนาจนถึงปัจจุบัน และในปีถัดมาวันที่ 17 เมษายน ปี 1981 ในวันที่อากาศแจ่มใสและเพียง 8 เดือนหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เรือบรรทุกสินค้าไทเกียวโตมารุที่แล่นอยู่ในบริเวณนี้ก็ได้พบกับ UFO อีกลำหนึ่งเช่นกัน โดยเรือลำนี้มาพร้อมลูกเรือราว 30 คน โดยเรือเริ่มโคลงเคลงราวกับว่ามีอะไรบางอย่างกระแทกมันจากใต้น้ำ จากนั้นเหล่าลูกเรือก็เห็น UFO โผล่ขึ้นมาจากน้ำโดยมีความยาวกว่า 50 ฟุต และมันลอยนิ่งอยู่รอบๆเรือลูกเรือต่างโกลาหลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การสื่อสารและการติดต่อทั้งหมดของเรือสูญหายไประหว่างการโจมตีของมัน และกัปตันเรือก็จำได้ว่า เรือของเราเกือบล่มเพราะคลื่นที่เกิดจากการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วของมันนั้นรุนแรงมาก และยังได้กล่าวเสริมอีกว่าความปั่นป่วนเพิ่มขึ้นเมื่อเรือกลับเข้าสู่ใต้น้ำ แต่เมื่อเขาตรวจสอบเวลาหลังจากเหตุการณ์เขาก็พบว่า พวกเราเสียเวลาไปประมาณ 15 นาที แต่มันราวกับว่าเราเผชิญหน้ากับมันเป็นชั่วโมง จากนั้นเรือไคโรมารูซึ่งเป็นเรือเกษตรกรรมที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น และเป็นเรือเดินทะเลที่ล้ำหน้าที่สุดในขณะนั้น ก็ได้พบเห็น UFO เช่นกัน โดยเกิดขึ้นในปี 1984 และปี 1986 โดยนักอุตุนิยมวิทยามิกิโอโนกาโนบุ พร้อมกับนักวิทยาศาสตร์อีก 9 คนและลูกเรืออีก 31 คนต่างได้พบเห็น UFO ประมาณ 24 ลำ ซึ่งมันได้โคจรรอบเรือของพวกเขา UFO เหล่านี้ถูกอธิบายว่ามันราวเป็นแสงสว่างบนท้องฟ้า และหลังจากนั้นไม่นาน UFO ทั้ง 24 ลำก็แยกไปใน 3 ทิศทางที่แตกต่างกันและได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ต่อมาในปี 1986 ลูกเรือของเรือลำเดียวกันนั้น ก็ได้พบกับ UFO ขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างเหมือนซิก้าและกำลังเข้าใกล้พวกเขาในระยะ 100 ฟุต จากนั้นเรือก็ดำดิ่งลงไปในน้ำ โดยมนุษย์ต่างดาวเหล่านี้คอยจับตาดูลูกเรือที่อยู่ด้านบนอย่างใกล้ชิด และตั้งแต่นั้นมาสามเหลี่ยมมังกรก็มีชื่อเสียงจนถึงยุคปัจจุบัน เหตุการณ์ประหลาดเหนือสามเหลี่ยมมังกรทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นในยุคสมัยใหม่ แต่เกิดขึ้นมานานหลายศตวรรษแล้ว อย่างเช่นในช่วงปลายศตวรรษที่ 13 จักรพรรดิกุบไลคานแห่งราชวงศ์หยวนของจีน ได้ล่องเรือไปยังญี่ปุ่นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการขยายอาณาจักรมองโกล ด้วยเรือประมาณ 900 ลำและกองทัพ 30,000 นายดูเหมือนว่ากองกำลังขนาดนี้อาจล่าอาณานิคมญี่ปุ่นได้ แต่ทว่าเมื่อเรือไปถึงสามเหลี่ยมมังกรปรากฏการณ์ทางอุตุนิยมวิทยาที่แปลกประหลาดก็เกิดขึ้น ตามประวัติศาสตร์ของหยวนนั้น ในค่ำคืนที่ทะเลสงบเงียบแต่กลับมีพายุใหญ่ก่อเกิดขึ้น มันทำให้เรือรบจำนวนมากอับปรางและถูกดึงจมลงใต้ทะเลลึก พอตอนรุ่งสางเรือส่วนใหญ่ในกองเรือของพระองค์ก็หายไป จากกองกำลังรุกรานที่แข็งแกร่งกว่า 30,000 นายถูกฆ่าชีวิตไปกว่า 10,000 นาย ซึ่งถือเป็นหายนะครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในรัชสมัยของพระองค์ เห็นได้ชัดว่าความลึกลับของสามเหลี่ยมมังกรนั้นได้เผยให้เห็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์เกี่ยวพันกับสิ่งพิเศษ จากการเดินทางที่เป็นหายนะของกุบไหลข่านไปจนถึงการพบเห็น UFO ในปัจจุบัน พื้นที่แห่งนี้เป็นจุดที่เกิดเหตุการณ์ประหลาดที่ท้าทายความเข้าใจและความเป็นจริงของเรามาช้านาน เราโดดเดี่ยวในจักรวาลอันกว้างใหญ่แห่งนี้จริงหรือ หรือเราเพียงแค่แบ่งปันท้องฟ้าและท้องทะเลกับสิ่งมีชีวิตจากนอกจักรวาลของเราเท่านั้น และจะเป็นอย่างไร หากคำตอบที่แท้จริงของปริศนาเหล่านี้ คือการมีสิ่งมีชีวิตลึกลับบางอย่างเฝ้าดูเราจากใต้มหาสมุทรแปซิฟิกอันกว้างใหญ่